อ่ะ
อ้าวแล้วใครนั่งพอว่า
พอพอ
อ่ะตกลงกางเกงขาดเดี๋ยวไม่ค่อยไปเปลี่ยนแถวนู้นนะ
โอ้ช็อตเด็ดนะครับช็อตเด็ดพี่อุ๊บ
ช็อตเด็ดนะเมื่อกี้ ตายกางเกงขาดจริงๆอ่ะ เป้าขาดเลย
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมครับเนี่ย
ขาดจริงๆดังปัดเลยไป
อ่ะเตรียมขึ้นแล้ว
เอาอันนั้นไว้หลังได้ไม่เป็นไรไม่เข้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่เข้าไปก่อน
พี่อุ๊บนั่งหน้า
พอนั่งเนาะ
พี่อุ๊บนั่งหน้านะ
เหรอให้พี่นั่งไงอ่าได้ได้อ่าอ่าแล้วแล้วแล้วชาวไทยก็ถ่ายเห็นเนาะเออเราก็คุยกันไป
ใช่ใช่
ไปขอบคุณจ่าเอ็มมากจ่าอาร์ตจ่าเอ็มนะสองดูโอคู่หูโอ้ยเลขของใครเนี่ยงวดไหนเนี่ย
เลข M เลข M เลข M ครับ
โอ้เก้าหก
รางวัลที่หนึ่งครับ
เฮ้ยชอบ
พี่อุ๊บพี่อุ๊บอยู่ข้างในนี่หว่าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้เห็นหน้าพี่อุ๊บ
สวยครับ
เหรอ อ่าได้ได้ก็ถ่ายไปเดี๋ยวพี่ก็
คุณชาไทยพูดเก่งรักคุณชาไทยครับ
ได้ได้ได้ อ่ะอ่ะมาเลยเป็นเลยอ่ะ
มา
แล้วไปเจอลุงพลกันยังเจอลุง
เตางอย
เราจะเดินทาง
พลกันยัง
เจอแล้วครับ
ไปกก
เจอแล้ว
เอ็มเอ็มมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
เห็นเห็นป้าแตนทักมาบอกเดี๋ยวจ่าเอ็มมารับจ่าเอ็มจะโอ้ยดี
มา อ่า